สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุรุษเขาใหญ่สายสองนะครับ มาหมายเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวนครนะครับ วันนี้ครับ นี่นะครับ เอาเจ้าเอเชียนะครับ สายหมานครับ สายหมาน นี่นะครับ มากับเจ้าเอเชียนะครับ วันนี้ครับ โอ้ อุ้ยมีนกป่าอยู่ครับ นู่นนะครับ ต้นเดิมนู่นนะครับ จะไปใส่ต้นเดิมนะครับ แต่ว่าอีกาก็มีครับ นู่นนะครับ ต้นเดิมอยู่นู่นนะครับ มาหมายเดิมนะครับ วันนี้ครับ มาหมายนกป่าคูอ่างนะครับ อ่า เมื่อบานมากับเจ้าเนิบนะครับ เจ้าเนิบยังดึงไม่ยังดึงไม่เป็นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนตัวนะครับ วันนี้เอา เอาเจ้าเอเชียนะครับมาครับ วันนี้หกโมงนิดๆนะครับ มาเช้าเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกับ เจ้าเอเชียไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า เจ้าเอเชียจะทำแต้มเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ เจ้าเอเชียนี่แต้มรวมนี่ก็สามแต้มนะครับ เข้าพเนียดสิบครั้งนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหหมานอยู่นะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ อันนี้จะตกใจนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเจ้าเอเชียก่อนนะครับ นู่นนะครับ ต้นเดิมนู่นนะครับ ไปครับ เจ้าเอเชียก่อนครับ โอ้ครับ ตอนนี้ก็ ใส่เจ้าเอเชียเสร็จแล้วนะครับ โอ้นะครับ แต่ว่าวันนี้ใส่ อ่ากิ่งล่างนะครับ ใส่คนละกิ่งกับเจ้าเนิบนะครับ เมื่อวานเมื่อวานผมใส่กิ่งข้างบนนะครับ อ่าวันนี้มาเจอกับเจ้าเอเชียนะครับ ขันแล้วครับ ขันแล้วครับ ว่าจะหมานหรือเปล่าครับ มาลุ้นกันมาชมกันยาวๆนะครับ เวลาก็ไม่เยอะนะครับ วันนี้ครับ ครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ เดี๋ยวชมกันยาวๆนะครับ ว่าเจ้าเอเชียจะ ทำแต้มเพิ่มได้หรือเปล่าครับ เจ้าเอเชียนี่แต้มรวมนี่สาม สามแต้มแล้วนะครับ ได้อยู่โซนนี้สองแต้มนะครับ แล้วก็อยู่บ้านแต้มหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ให้อาจารย์ทุกท่านชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ นะครับเจ้าเอเชียก็ขันอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ตะวันเพิ่งขึ้นนะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรวมครับ วันก่อนผมไล่อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงหน้าโรงเรียนนะครับ มั่นใจนะครับ เป็นลูกนกคูอ่างนะครับ <laughs> มั่นใจไปก่อนนะครับ น่าจะเป็นลูกนกตัวคูอ่างนะครับ นี่นะครับก็ โน่นนะครับ เจ้าเอเชียอยู่โน่นนะครับ วันนี้จะมืดนิดนึงนะครับ โน่นนะครับ ขันนะครับ ตอนมาตอนแรกนะครับ สามสี่ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ไล่ตีกันไปหมดแล้วครับ <laughs> ขึ้นเจ้าเอเชียเสร็จนะครับ โอ้นะครับ เอามาลุ้นมาชมกันยาวๆครับผม ตอนนี้มีนกป่าเข้าเจ้าเอเชียแล้วนะครับ นกป่าน่าจะเป็นลูกนกนะครับ อยู่ฝั่ง ข้างล่างพะเนียดนิดเดียวนะครับ นกป่าครับ แต่งแต่งสวยแต่งดออยู่นะครับ เอเชียก็พึงขนนะครับ แล้วก็ ปีกติงกิ๊บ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 อยู่นะครับ ใช้ท่าเล็ดของเขานะครับ นกป่านี่น่าจะเป็นลูกนกนะครับ ดูละเข้ามาไม่ให้ซุ่มให้เสียงนะครับ กระโดดขึ้นมานะครับ อยู่ใกล้ๆพะเนียดแล้วนะครับ มองแล้วครับ มองแล้วครับ หันมาใส่แล้วครับ หันมาใส่เจ้าเอเชียแล้วนะครับ โอ้ยเดินมาแล้วครับ เอเชียจะทำแต้มเพิ่มได้หรือเปล่าครับ นะครับ มองนะครับ อยู่ห่างพะเนียดนิดเดียวนะครับ โอ้โห เหยียบแล้วนะครับ เหยียบคอนแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ลั่นครับ ไม่ลั่นครับ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห พะเนียด ไม่ลั่นนะครับ ตัวนกเบาไปครับ โอ้ โอ้ เอเชีย เอา เอาไงต่อ นกป่าเขาไม่เดินนะครับ เขาเหยียบคอแล้วก็นิ่งเลยครับ เหยียบแล้วนะครับ นกป่าเหยียบแล้วนะครับ โอ้ย แต่งขนนะครับ อยู่คอนพะเนียดนะครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับพะเนียดล่ะครับปะเนี่ย ไม่ทำงานนะครับพะเนียดครับ พะเนียดหมานนะครับ นะครับ นกป่าไม่เดินนะครับ ไม่ขยับนะครับ เออ เดินแล้วนะครับ เดินนะครับ หุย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  ปลา โอ้ขยับแล้วนะครับขยับแล้วนะครับ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นกับ เพนียดผมนะครับอันเนี้ย นั่นไต่คอนเล่นเฉยบาน โอ้ เอเชียกระดิบปีกเรื่อยๆนะครับ โอ้ยตัวเบาไปนะครับนกป่าครับ นกป่าตัวเบาครับนั่นไต่เล่นเฉยครับ นกป่า นกป่าไม่คูด้วยเนาะ เดินเล่นนะครับเดินเล่นที่คอนเพนียดแล้วนะครับนกป่าครับ โอ้ เดินชิวๆเลยนะ นะครับตอนนี้ครับนกป่าครับ อยู่คอนเพนียดแล้วนะครับ เพนียดไม่ทำงานนะครับ เบาตัวโอ้ยบินออกแล้วครับ เหยียบถูกคอนหรือเปล่าครับ โอ้อย่างนี้ก็หมดแล้วครับหมดแล้วไม่รู้จะลงมาเหยียบอีกหรือเปล่าครับ เอเชียก็พึงขนอย่างเดียวครับ โอ้เมื่อวานก็ ผมว่าเมื่อวานน่าจะเหยียบคอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ด้านเนาะ ผมก็ลืมซ่อมเพนียดผมนะครับ เมื่อวานก็เป็นแบบนี้นะครับแต่เมื่อวานเหยียบแป๊บเดียวนะครับ กระโดดใส่แล้วก็กระโดดออกนะครับ โอ้ เอเชียเอ้ย ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้วนะครับ โอกมาอีกแล้วครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับเพนียดผมอะครับบาด ติดตรงไหนหรือเปล่าครับ ไม่ลั่นเลยนะครับ โอ้ หมดกันแล้ว หรือว่าเขาเหยียบ อ่า ข้างในเนาะ เหยียบ อ่า ข้างในเพนียดนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นว่าเขาจะเดินออกมาหรือเปล่าครับ โอ้ย ใช้ขนเฉยครับ ตอนนี้นกป่าเหยียบคอนเพนียดแล้วนะครับ ไม่ลั่นนะครับ โอ้ ใช้แต่งหล่อดูเอเชียอยู่นะครับ แต่งสวยแต่งงามอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับเพนียดหมานผมครับ โอ้เดินนะครับ เดินนะครับ เดินนะครับ โอ้โห ตัวเบานะครับ นกตัวนี้มีวิชาตัวเบาด้วยนะครับ นั่นครับ ไต่คอนเด่นนะครับ เอ เห็นไหมเนาะครับ โน่นนะครับ ไต่คอนเด่นจิก <laughs> จิกใบไม้ที่ผมพางเพนียดอยู่ <laughs> จิกเล่นครับ <laughs> นกป่าตัวนี้ โอ้ ถ้า ถ้าเพนียดลั่นลงนะ ผมว่าน่าจะเก็บ น่าจะมีของดีอ่ะ มีวิชาตัวเบาด้วยครับ โอ้ ได้ละ เดินเล่นเฉยเลย โอ้ตายตายตายอย่างนี้ครับก็ เพนียดนกหมานนะครับสรุปแล้วนกหมานครับแต่ว่า เพนียด ไม่ทำงานนะครับ นี่ครับตามที่ อาจารย์ทุกท่านได้ชมไป พร้อมๆกันเนี่ยนะครับ เหยียบสองรอบแล้วนะครับ แล้วก็ เจ้าเอเชียก็ ปีกตีงอยู่นะครับทิปทิปทิปอยู่นะครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับเพนียดผมวะนะ โอ้ เวลาก็ เหลือน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้วนะครับนั่นนะครับจิก จิกใบไม้ที่ผมแซมนะครับแซมเพนียดเนาะ จิกเล่นอยู่ครับ จะได้เวลาแล้วนะครับได้เวลาเข้างานแล้วนะครับบัดนี้ โอ้ เอเชีย หมานะครับเอเชียนะครับขันโยน ไม่กี่ครั้งกี่ชุดนะครับก็มีลูกป่าเข้าเลยนะครับ เข้ามาแล้วไม่ไม่ได้เข้าธรรมดานะครับสำหรับเจ้าเอเชียนี่มีหมานนะครับ เข้ามาแล้วมาถึง คอนเพนียดเลยนะครับ ถ้าเพนียดทำงานก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย เนี่ยเดินไปเดินมาอีก โอ้ น่าจะเบาไปเนาะ นกตัวน่าจะเบาครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเดินไปดูก่อนนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพนียดผมนะครับ ไปครับเดี๋ยวลองลองเดินไปดูครับอย่างนี้โอ้โห ถ้าเป็นนก คูอ่างหรือว่านกตัวหมายเข้านี่โอ้โหเสียลายกันเลยนะครับเนี่ย เหยียบสองรอบนะครับไม่ลั่นครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่คอนเพนียดอยู่นะครับ โอ้ เอาเอาเดี๋ยว ผมจะลอง เดินไปดูก่อนนะครับ ก็ จะได้เวลาทำงานด้วยนะครับ ถ้าไม่ลั่นก็จะได้เก็บนะครับ ก็ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาตามใหม่นะครับ แต่ลูกนกก็ ไม่ค่อย อยากไล่เท่าไหร่นะครับนั่นขึ้น <laughs> ขึ้นบนเพนียดนะครับเอาดูครับอีกรอบหนึ่ง จะลงมาคอนอีกหรือเปล่าครับ ตอนนี้อยู่บนพะเนียดนะครับ โอ้ย เอเชียคูแล้วครับ โอ้โห ออกออกอยู่ใกล้ๆชานพะเนียดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ เอเชียเรียกตามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินไปดูก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บเจ้าเอเชียลงมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนาะกับพะเนียดแต่งผม โอ้โหไม่ลั่นนะครับ เหยียบ เหยียบสองรอบนะครับ เหยียบตรงนี้ครับ ตรงใกล้ๆนี่เนาะ ใกล้ๆโคนเนี่ย ตรงนี้ครับ เหยียบข้างในเลยนะครับ ก็เลย ไม่ลั่นเลยนะครับ เมื่อวานก็ ก็เหยียบนะครับ เมื่อวานนะ ผมว่าน่าจะเหยียบ ตรงคอนแหละเมื่อวานเนาะ แต่เมื่อวานเหยียบรอบเดียวนะครับ แต่วันนี้ย้ำไปสองรอบนะครับ <laughs> เจ้าเอเชียนี่เข้าพะเนียดเป็นครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ ก็ถือว่าหมานนะครับ เข้ามาเหยียบคอนนะเนาะสองรอบนะครับ แต่พะเนียดไม่ทำงานนะครับ ก็จะได้กลับไป ทำงานแล้วนะครับ พอดี ได้เวลาแล้วนะครับ เวลาก็ไม่เยอะเนาะ อย่างที่ วันนี้เป็นวันทำงานด้วยนะครับ โอ้โหนกป่าเยอะอยู่นะครับ โอ้นะครับ ผมใส่ต้นนู้นนะครับ ต้นเดิมนะครับ ก็ ตัวหมายนะครับ ที่เสียงใหญ่นะครับ ตอนแรกครูไล่กันออกเนาะ มาครูใส่กันแล้วก็ไล่ออก แต่พอเอาเจ้าเนิบเจ้าเอเชียขึ้นแล้วไม่ไม่เข้ามาร่วมนะครับ ทั้งเสียงเล็กเสียงกลางนะครับ เรียกอยู่ไกลๆเนาะ ไม่เข้ามา ร่วมเจ้าเอเชียเลยนะครับ ก็มีแต่ลูกนกนะครับ เข้ามานะครับ ก็มาจิก จิกใบไม้เล่นนะครับ <laughs> ก็ เหยียบคอแล้วก็ไต่ไปไต่มาแล้วก็ จิกใบไม้เล่นนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะได้ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ อาจารย์ท่านใดที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ก็ จะช่วงนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านออก ต่อนกผึกนกนะครับ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปวันหยุดเนาะเดี๋ยวผมก็จะพาอาจารย์ท่านชมนกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมมีคัดนกขึ้นกรงใหม่อยู่นะครับ นกที่มันเล่นแล้วเนาะในกรงรวมนะครับ ผมก็คัดขึ้น อยู่หนึ่งตัวนะครับ ช่วงนี้ก็จะมาช่วงเช้าๆนะครับมา เจอกันเกือบทุกเช้านะครับของ อ่าทุกวันนะครับเนาะ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับ แต่ว่ามาได้ไม่นานนะครับ ก็ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ จะกล่าวครับว่า สวัสดีครับ โอ้เอเชียหมานะครับ แต่ว่าพะเนียดไม่ทำงานเนาะ <laughs>